สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Vibe แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์ที่น่าสนใจ ทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์และแม้กระทั่งพาหนะทางทหารสุดล้ำ ที่เราจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังในสไตล์ของเราเอง และวันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากเพราะเราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่หลายคนรู้จักชื่อเสียงกันดี นั่นก็คือ B-2 Spirit หรือที่เรียกกันว่า StealthBomber แต่ครั้งนี้จะมาในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางว่านี่คือการอัปเกรดครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายปีของเครื่องบินที่ได้ชื่อว่าเป็นเงามืดบนท้องฟ้า B-2 Spirit เกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงปลายยุค แปดสิบ เอส และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งตั้งแต่นั้นมาก็สร้างชื่อเสียงว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ด้วยดีไซน์ปีกบินหรือ Flying Wing ที่ทำให้มีคุณสมบัติการพรางตัวจากเรดาร์ได้อย่างยอดเยี่ยม และทำให้มันสามารถบินลึกเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูโดยที่แทบไม่มีใครตรวจจับได้ สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่ถูกพูดถึงก็คือการอัปเกรดระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์รุ่นใหม่ๆที่หลายประเทศกำลังพัฒนาได้อย่างแนบเนียน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบอาวุธให้รองรับทั้งอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธโจมตีแม่นยำระยะไกล รวมถึงระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่ชาญฉลาดกว่าเดิม ทำให้นักบินทำงานได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น ด้านสมรรถนะการบิน B-2 Spirit สองพันยี่สิบหก ยังคงสามารถบินได้ในระยะทางไกลกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และหากเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็แทบจะบินได้รอบโลก เรียกได้ว่าสามารถเป็นกำลังรบที่พร้อมปรากฏตัวได้ทุกที่บนโลกภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะไม่ใช่ความเร็วเหนือเสียง แต่จุดเด่นของมันคือการล่องหนและการเข้าโจมตีอย่างแม่นยำที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องราคา เพราะ B-2 Spirit ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาแต่คือหนึ่งในอาวุธที่แพงที่สุดในโลก ปัจจุบันราคาต่อเครื่องถูกประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ หรือราวๆ เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาท แต่ในรุ่นอัปเกรดปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่มระบบใหม่และการซ่อมบำรุงที่ทันสมัยขึ้น ราคาต่อเครื่องอาจพุ่งสูงไปถึง สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ หรือกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลที่แทบจะซื้อเมืองหนึ่งได้ทั้งเมืองแต่กองทัพอากาศสหรัฐมองว่านี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว เพราะเครื่องบินเหล่านี้สามารถสร้างสมดุลทางอำนาจและกดดันศัตรูได้อย่างมหาศาล ในแง่การออกแบบภายนอก B-2 Spirit สอง พันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ปีกบินที่ดูล้ำยุคเหมือนหลุดมาจากอนาคต แต่มีการปรับปรุงวัสดุที่ใช้เคลือบพื้นผิวเพื่อดูดซับสัญญาณเรดาร์ได้ดียิ่งขึ้น และยังมีการปรับโครงสร้างเล็กน้อยเพื่อให้สามารถลดเสียงการบิน ทำให้ศัตรูไม่สามารถได้ยินการเข้ามาได้ง่าย จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการบูรณาการระบบ เอ ไอ เพื่อช่วยประเมินภัยคุกคามแบบเรียลไทม์และช่วยนักบินตัดสินใจได้อย่างแม่นยำขึ้น ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้ B สอง Spirit สองพันยี่สิบหก กลายเป็นมากกว่าแค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่มันคือสมองกลบินได้ที่พร้อมทำภารกิจทุกสถานการณ์ ปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐมี B สอง Spirit อยู่ทั้งหมดเพียง ยี่สิบ กว่าลำเท่านั้น และแต่ละลำถือว่ามีคุณค่าอย่างมาก เพราะไม่ได้สร้างเพิ่มแล้วแต่เน้นการอัปเกรดและการบำรุงรักษาให้คงความล้ำสมัยและพร้อมใช้งานต่อไป การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่า บี สอง ยังคงเป็นเงามืดที่ครอบงำท้องฟ้าไปได้อีกหลายทศวรรษ เรียกได้ว่าถึงแม้จะมีการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ เช่น บี ยี่สิบเอ็ด Raider ที่กำลังจะเข้าประจำการแต่ B สอง Spirit ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญและจะถูกใช้ควบคู่กันไปในกองทัพ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าทึ่งจากโลกของเทคโนโลยีทางทหาร ที่เรานำมาฝากกันในช่อง bikevibe ใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวมันๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ